พอดี ฟังอาจารย์ก็รู้สึก ลื่นหูนะฮะ อาจารย์ดังมาก จนเมียผมตามมาฟังด้วยเนี่ย
โอ้โห
มามามา
เมียคนไหน
เมียมีคนเดียว
อ๋อมีเมียคนเดียวโอเค
เพลินผมนั่งอยู่ข้างผอกองช่างนะครับก็จะถามคำถามอาจารย์ขอถามท่านเลยเนาะคำคำถามเนาะคือว่า รับเงินใต้โต๊ะเนี่ยบาปไหมครับ
อืม
ถ้าบาปเนี่ย บาปมากไหมครับ
อืม
และมีวิธีไถ่บาปไหมครับ
<laughs> รับเงินใต้โต๊ะคำถามแรกคือบาปไหม ทีนี้มันต้องดูเงื่อนไขของเงินที่รับ ถ้ากฎระเบียบที่เราทำงานมันวางกฎเกณฑ์ไว้ว่าห้ามรับ เพราะเป็นการฉ้อฉลฉ้อโกงวางกฎไว้แบบนั้นเลย แสดงว่าทรัพย์อันที่เราพึงได้นั้นไม่ใช่ทรัพย์ของเรา เพราะประโยชน์ที่เราได้รับนั้นเราอาศัยตำแหน่งในการได้มาซึ่งทรัพย์นั้น คำถามถ้าเราไม่มีตำแหน่งนี้ เราจะรับทรัพย์นี้ได้ไหม ไม่ได้เพราะมันรับได้เพราะมีตำแหน่งนี้นั่นหมายความว่ามันรับโดยตำแหน่งแสดงว่าถ้ารับทรัพย์อันนั้นย่อมไม่ใช่ทรัพย์ที่เจ้าของอนุญาตทรัพย์อันนี้ควรได้แก่ใครควรได้แก่ประเทศชาติถูกต้องป่ะควรได้แก่ราชการเขาเรียกอะไรกูไม่รู้ว่าระบบกองกองกองเงินอะไรสักอย่างนะมันควรจะได้แก่ตรงนั้นดังนั้นถ้าเราไปรับมานั่นหมายความว่าทรัพย์อันนั้นเป็นทรัพย์กองกลางของประเทศชาติไม่ใช่ทรัพย์ของเราเองดังนั้นเราจึงได้ทรัพย์นั้นโดยมีเจ้าของทรัพย์ที่ไม่ได้อนุญาตให้เอาทรัพย์นั้นมาเป็นของเรา ดังนั้นการสละทรัพย์นี้ให้ใต้โต๊ะทรัพย์นี้ให้โดยตำแหน่งตำแหน่งนี้ขึ้นตรงกับประเทศชาติบ้านเมือง ดังนั้นทรัพย์นี้จึงไม่ใช่เราเป็นเจ้าของแต่ตำแหน่งนี้เป็นเจ้าของไม่ใช่เราเราอยู่ในตำแหน่งนี้จนตายไหม ไม่เราเป็นเจ้าของตำแหน่งนี้นะไม่แต่เราแค่ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตำแหน่งนี้แทนประเทศชาติบ้านเมืองพี่น้องประชาชน ดังนั้นทรัพย์ที่ได้จึงไม่ใช่ของเราแต่เป็นของตำแหน่งโดยบ้านเมือง เราจะอยากได้เงินจำนวนนี้ต้องทำอะไรต้องขออนุญาตเจ้าของทรัพย์คือใครก็ผู้หัวหน้าขึ้นไปหรือคนที่ดูแลยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าเขาอนุญาตรับได้แต่ถ้าเขาไม่อนุญาตทรัพย์อันนี้เรียกว่าการลักทรัพย์เป็นการฉ้อฉลฉ้อโกงทำผิดเพราะฉะนั้นสุดท้ายจะไล่ไปยังไงมันก็ผิดอยู่ดีสุดท้ายการรับเงินใต้โต๊ะจึงเป็นการเข้าข่ายของการลักทรัพย์ด้วยอาการแห่งขโมย อาการแห่งขโมยเช่นอะไร อาการแบบหลบหลบเขาเรียกหลบหลบซ่อนๆอ่ะการรับเงินใต้โต๊ะต้องหลบซ่อนไหม หรือรับเปิดเผยอ่ะมามอบกันตรงนี้เลยมาแล้วตบมือเป็นอย่างนั้นไหมไม่ถ้าไม่ใช่ไปลบกันหลบหลบซ่อนๆก็แสดงว่าทำด้วยอาการแห่งขโมยดังนั้นจึงผิดศีลข้อลักทรัพย์ นี่คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองถ้าลักทรัพย์ถ้าทำแบบนี้แล้วผิดคำถามที่สองคืออะไรนะ ผิดบ้างไหมก็เป็นการลักทรัพย์ การลักทรัพย์วิบากอย่างเบาเป็นไปเพื่อ มีคนเนี่ยไม่ใช่สิวิบากอย่างเบาของการลักทรัพย์เนี่ยจะเป็นไปเพื่อการเสื่อมทรัพย์หรือเสื่อมแห่งโภคะหาเงินเท่าไหร่ก็เติมให้ตัวเองไม่เต็มจะสูญเสียเงินทองออกไปโดยที่บางทีก็ ไม่ควรแก่การเสียจะมีคนมาช่อฉนช่อโกงเราแบบเดียวกับที่มีคนที่เราช่อฉนช่อโกงเขา มันจะเสื่อมออกไปอ่ะจะค่อยเสื่อมวันนี้เราอาจจะยังไม่เห็นความเสื่อมแต่ไม่ได้หมายความว่าข้างหน้าจะไม่เสื่อมเราไม่ได้มีชีวิตแค่ชาตินี้นะเรามีชีวิตชาติหน้าด้วยมันอาจจะไปโดนช่อฉนช่อโกงในชาติต่อๆไปหรือชาติต่อๆไปอีกก็ได้หรืออาจจะชาตินี้คือปัจจุบันชาตินี้เลยก็ได้ อันนี้จังไม่เที่ยงคำถามต่อไปในเมื่อถ้าบาปมากแล้วถ้าทำมากทำบ่อยเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย แต่ทีนี้ถ้าทำแล้วจะล้างบาปได้ไหมล้างบาปไม่มีโดยสัจจะความจริงทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น หนีไม่ได้ยังไงก็ต้องรับผลอาจจะยกตัวอย่างเช่นเราดื่มน้ำเข้าไปหนึ่งขวดหยิบน้ำมาเปิดน้ำดื่มเรียกว่ากรรมไหม กรรมเพราะกรรมคือการกระทำขณะนี้เรากำลังทำการกระทำด้วยการดื่มน้ำเข้าไป แล้วผลของการกระทำนั้นๆต้องไปผ่านกระบวนการในร่างกายจนออกมาเป็นการเขาเรียกปัสสาวะใช่ไหม คำถามคือเราสามารถดื่มน้ำเข้าไปแล้วล้างปัสสาวะออกโดยไม่ต้องไปปัสสาวะทำได้ไหม ไม่ได้นั่นเรียกว่าแก้กรรมหรือล้างบาปตัวนี้ไม่ได้ต้องอะไรรับผลของการกระทำยังไงก็ต้องเดินไปปัสสาวะอยู่ดีเพราะอะไรสร้างเหตุของการดื่มน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการแก้กรรมที่ดีที่สุดคืออะไรแก้ในปัจจุบันขณะล้างไม่ได้รับผลไปแต่สำรวมระวังอย่ากลับไปทำด้วยการรับเงินใต้โต๊ะอีกเราจะไม่กลับไปทำอีกแล้วดังนั้นถ้าเราไม่กลับไปทำวิบากกรรมเก่าก้มหน้ารับกรรมไปแต่ปัจจุบันขณะเราไม่คิดจะทำแล้วถ้าวันหนึ่งกรรมมันมาเราสร้างเหตุปัจจุบันดีอนาคตย่อมดีได้ ถ้าวิบากกรรมมันส่งมาในขณะที่อนาคตเรากำลังดีเราจะไม่ค่อยสนใจกับวิบากกรรมนั้นเพราะอะไรปัจจุบันขณะเรามีความสุขดีอยู่มากแล้วยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงได้ แค่นี้เลยเราอยู่กับปัจจุบันขณะให้มีความสุขที่จบไปแล้วปล่อยให้มันจบไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ในปัจจุบันขณะแล้วปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเองใหม่ความสุขย่อมเกิดขึ้นได้ในปัจจุบันแค่นั้นเลยง่ายๆถ้าทำได้เรามีความสุข แค่นั้นเลยเมื่อกรรมเก่ามันหมดกรรมใหม่เกิดไม่มีเกิดขึ้นแล้วเราจึงไม่ต้องรับผลของวิบากอะไรอีกเวลาการสร้างวิบากกรรมเนี่ย ตัวไหนให้น้ำหนักมากกว่าตัวนั้นจะเป็นตัวส่งผลก่อน กรรมดีเราสร้างให้มีน้ำหนักมากกว่ากรรมชั่วกรรมชั่วเนี่ยจะไม่ได้หนีไปไหนแต่มันจะหยุดยุติการส่งผลมันจะรอจนกว่าจะมีเหตุปัจจัยในการส่งผลได้ ดังนั้นช่วงนี้มันจะส่งผลในวิบากดีก่อน แต่ถ้าเวลาใด อกุศลมันเยอะกว่ามันน้ำหนักมากกว่ามันจะเอียงหาอกุศลที่นี้แหละเรื่องมันจะประดังพรั่งพรูเข้ามาพร้อมกัน สุดท้ายจะเดินสู่ความล่มจมล้มเหลวเพราะเหตุปัจจัยจากการทำผิดเพียงครั้งเดียว เพราะมันต้องได้รับผลของการกระทำไงแต่เราอย่าลืมนะว่าการทำกรรมเพียงครั้งเดียวในครั้งเนี้ยมันไม่ได้หมายความว่าเรามีกรรมนี้กรรมเดียวที่ต้องรับผลนะมันมีสารพัดกรรมที่เราเคยทำไว้ตรงไหนก็ไม่รู้มันอาจจะมาส่งผลพร้อมกันในคราวเดียวนี้ก็ได้อันนี้จักไม่เที่ยงดังนั้นบางทีเราทำกรรมนิดเดียวแต่ทำไมเรื่องมันบานปลายใหญ่โตมากเพราะมันมีวิบากตัวอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยมันได้วาระโอกาสในการส่งผลมันก็กระตุกเอาวิบากกรรมเก่ามาส่งผลพร้อมกันในขณะนี้ดังนั้นพยายามทำกรรมดีให้น้ำหนักไว้เยอะๆเวลามาส่งผลมันจะได้เอียงสู่กระแสของคุณงามความดีและให้ผลก่อนตัวนี้จะได้ไม่ต้องไปรับวิบากกรรมตัวอื่นๆให้มันมาพอกันทีเดียวให้มันค่อยๆทยอยมาเราจะได้ไม่ทุกข์ร้อนเกินไป มีสติอยู่กับปัจจุบันนั่นแหละเป็นการสร้างกุศลฝ่ายหนักมีกุศลสติอยู่กับลมหายใจเป็นการสร้างกุศลฝ่ายหนักเจริญเมตตาเผื่อคนอื่นไม่มีประมาณนั่นเป็นการเจริญกุศลฝ่ายใหญ่เนี่ยให้เรามีสติสัมปชัญญะแบบนี้ประมาณนี้เนาะ อะใครมีคำถามอะไรอีก ถามไม่มีไหมตรงนี้ ถ้ายังไม่มีอาจารย์จะอ่านกระดาษ ขอถามอาจารย์ว่าที่ทำงานมีคนสนิท อะไรอ่ะ คนสนิทนายหนึ่ง อ๋อคนสนิทคนหนึ่งนั่นแหละต่อเขาเขียนนายหนึ่ง อะไรวะเนี่ย มีคนสนิทนายหนึ่ง กันลูดนางงงเจ้านายสอง อะไรวะ อ๋อมีเหมือนแบบมีสองคนเจ้านายสองไม่ถูกกันอย่างนี้เหรอ บรรยากาศแบบนี้ขอคำแนะนำจากอาจารย์ชี้ทางสว่างอ๋อหมายถึงว่าเราเป็นคนกลางอย่างนี้หรือเปล่ามีคนสองคนทะเลาะกัน แล้วเราเป็นคนกลางเราทำงานอยู่ด้วยบรรยากาศมันไม่ดีเลยมันเลยเกิดความอึดอัด น่าจะใช่นะ ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นบรรยากาศแบบนั้นเราอึดอัดทำยังไงเราก็เป็นกลางจริงๆคำว่ากลางคือไม่ต้องไปยินดียินร้าย คำว่ากลางก็จะเข้าข้างใครดีหรือไม่เข้าข้างดีถ้าเข้าข้างฝ่ายนี้ฝ่ายนี้ก็ไม่ดีถ้าเข้าข้างฝ่ายนี้ฝ่ายนั้นก็จะโกรธเราถ้าไม่เข้าข้างเลยมันก็จะไม่มีใครคบเราเราวางตรงกลางคำว่าตรงกลางคือไม่ต้องยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่ต้องไปยุ่งกับทั้งสองฝ่าย อยู่ตรงกลางคืออยู่จริงๆคุยได้ทั้งคู่แต่ไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับเรื่องที่เขาทะเลาะกันมันจะคุยกับเราเราก็คุยมันไม่อยากคุยกับเราก็เรื่องของมันเราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปไม่ต้องไปอึดอัดหน้าที่เราคือทำงานไม่ใช่สารแหน่เรื่องคนอื่น แต่หน้าที่เราทุกวันนี้คือมันไปอึดอัดเพราะอะไรเพราะเราอยากจะสารแหน่เรื่องเขามันเลยเกิดความอึดอัดว่าอุ้ยอยากช่วยคนนี้จังเลยอุ้ยอยากเป็นแบบนี้จังเลยมันอยากไปหมดสุดท้ายเป็นยังไงเดือดเนื้อร้อนใจเองเพราะทำตัวเป็นอะไรป้าข้างบ้าน หูข้างขวาอยู่บ้านนี้หูข้างซ้ายอยู่บ้านนี้แล้วก็บอกว่ากูจะทำยังไงดีอึดอัดเหลือเกินคำถามคือมึงไม่ต้องฟังจบ มีสติอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปยุ่งสนใจงานตัวเองก่อนตอนเนี้ย หน้าที่ที่ต้องกังวลมันแปลกนะคนทำงานราชการเอ่ยคนทำงานที่บ้านเอ่ยคนทำงานบริษัทเอ่ยมันไม่สนใจงานตัวเองเวลามันปรึกษามันปรึกษาอะไรเออมึงปรึกษาหน่อยสิเนี่ยกูลำบากใจมากเลยมาทะเลาะกันกูอึดอัดในการทำงานเหลือเกินแทนที่จะปรึกษาเรื่องงานกูอึดอัดมากเลยเนี่ยมันทำงานกันแบบนี้แบบนั้นไม่แต่เรากลับปรึกษาว่าชีวิตแต่ละคนเป็นแบบนี้ทำให้เราอึดอัด แทนที่เราจะอึดอัดเพราะการทำงานของเราเราทำงานบกพร่องแต่เรากลับอึดอัดเพราะไอ้สองคนนี้ทะเลาะกันเราจึงทำงานไม่มีความสุข งานมีความสุขไม่สุขไม่เกี่ยวกับบริบทรอบข้างนั่นเราไปยึดมั่นถือมั่นเราเองว่าคนรอบข้างมีอิทธิพลหรือมีผลต่อเราเราสามารถทำงานทุกอย่างได้โดยไม่ต้องสนใจอิทธิพลรอบข้างแต่เราสนใจอยู่กับปัจจุบันขณะและสนใจกับกิจการงานของตัวเอง ถ้าอาจารย์ มัวแต่ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนอื่น แวดล้อมรอบข้างไปทางไหนก็มีแต่คนรังเกียจรังรังงอนคำถามคืออาจารย์จะมีโอกาสมานั่งบรรยายธรรมแบบนี้ได้ไหมไม่มีเวลามานั่งบรรยายหรอกเพราะอะไรอาจารย์มัวแต่สนใจว่าอุ้ยบรรยากาศในประเทศไทยไม่ดีเลยบรรยากาศมีแต่คนกลด่าเราอย่างนี้กูไม่ต้องย้ายประเทศไปสอนที่อื่นเลยเหรอใช่หรือเปล่าและคำถามถ้าเรามัวแต่บอกว่าบรรยากาศในออฟฟิศไม่ดีบรรยากาศที่ทำงานไม่ดีเราไม่ต้องลาออกและย้ายที่ทำงานใหม่เหรอสุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองไม่ต้องไปแก้ไขที่ใครกลับมาแก้ไขปัญหาที่เราแค่นั้นเลยง่ายๆสองพฤษภา อาจารย์มีเลขในดวงใจไหม มีเลขในดวงใจด้วยนะ ไม่กล้าขอหวยตรงๆแต่ถามกูว่ามีเลขในดวงใจไหมอย่างนี้นะ ฉลาดถามมากเลยนะแต่ก็ดูโง่อยู่ดีนะ <laughs> สุดท้ายก็หนีไม่พ้นคำว่าหวยอยู่ดี ไอ้หวยเนี่ยมันเป็นโภคทรัพย์เก่า เคยบำเพ็ญบุญไว้จึงได้โภคทรัพย์นั้น ถ้าไม่เคยทำมาซื้อยันตายก็ไม่ได้ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายหาซื้อ ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนกับมันเยอะๆลงทุนใบเดียวถ้ามันจะถูกมันก็ถูกถ้าอยากซื้อติดไว้ใบเดียวถ้ามันมีโภคทรัพย์มายังไงก็ได้ อาจารย์แล้วถ้าหนูมีโภคทรัพย์สัก หกสิบเจ็ดสิบล้านหนูก็ต้องซื้อหลายใบไม่ โภคทรัพย์มึงมาอาจจะไม่ได้มาพร้อมกันก็ได้มันอาจจะทยอยมาในเดือนต่อๆไปก็ได้ใครจะไปรู้ถ้ามันจะได้สิบล้านร้อยล้านอย่างที่เราว่าจริงงวดนี้ซื้อก็ถูกงวดหน้ามันก็ต้องถูกงวดต่อไปมันก็ต้องถูกมันจะถูกรางวัลที่หนึ่งต่อไปเรื่อยๆถ้ามันมีโอกาสในการได้ จำไว้ถ้ามันมีเหตุเป็นของของเราหนีให้ตายก็ไม่พ้น ไม่มีทางพ้นหนีกันยังไงก็ต้องเจอเพราะอะไรมันเป็นสิ่งที่เราทำไว้ อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วเราทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้นรวมทั้งโภคทรัพย์ก็คือหนึ่งในกรรม มันต้องรับผลหนีไม่ได้ให้เราเชื่อเรื่องนี้ไว้ก่อนว่าเราหนีผลของการกระทำไม่ได้นั่นหมายความว่าถ้าเราเคยทำกรรมในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไว้แสดงว่าเราก็หนีผลของการรับผลจากการถูกหวยรวยเบอร์นี้ไม่ได้เช่นเดียวกัน ให้เชื่อแบบนี้ดังนั้นจึงไม่ต้องไปขวนขวายขูดเลขขอเบอร์อะไรมันไม่มีทางขูดให้ตายถ้าไม่ทำมันไม่มีทางได้ไม่เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ไม่มีทางได้แต่ถ้าทำไว้แล้วนั่งเฉยๆมันก็ถูกหวยได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลให้เชื่อในเรื่องผลของกรรมชีวิตจะมีความสุขมากแล้วจะไม่เป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังเพราะการเล่นลุ้นโชคชิงโชคลุ้นหวยรวยเบอร์เราจะไม่สร้างเหตุในความเชื่อผิดๆเราจะไม่หวังน้ำบ่อหน้าว่าตอนนี้เรากำลังเป็นหนี้รายวันก็เลยไปซื้อหวยไว้เพราะหวังว่าจะมีโชคมีลาภแล้วก็ไปนั่งอ้อนวอนร้องขอรอผลเทพเทวาแล้วไปนั่งหวังใจว่าเขาจะขอให้เราถูกหวยจะได้เอาเงินไปจ่ายเจ้าหนี้ได้ เนี่ยหวังน้ำบ่อหน้าอาการเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงรู้รู้ไหมเพราะตัวเองเคยเป็นมาก่อน เราเคยไปซื้อเลขอธิษฐานอ้อนวอนเทพเทวาเพราะเราจนตัวจวนตัวมาก อาจารย์พยายามขอทุกทางแล้วหวังใจมากนั่งลุ้นเลขลุ้นกดไปไม่ถูกใจนี่แป้วเลยเพราะเจ้าหนี้กำลังจะมาตามทวงเงินแล้วเพราะหวังน้ำบ่อหน้าคิดว่าจะถูกหวยเลขนี้เพราะอุตส่าห์ไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะเมตตาเรา สุดท้ายเป็นไงก็ล้มละลายได้ไง เรียบร้อยไหมเรียบร้อยเพราะอะไรเรามีความเห็นผิดไม่เชื่อในผลของกรรมคือการกระทำของตัวเองมัวแต่ไปเชื่อในสิ่งที่เพ้อเจ้อไร้สาระไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่สร้างเหตุปัจจัยแห่งกายวาจาใจอันสุจริตอันสุจริตแล้วคำถามคือมันจะสามารถปลดเหตุปลดปัจจัยเหล่านี้ได้ยังไงไม่ได้เพราะนั้นมีสติอยู่กับปัจจุบัน ขอให้ อธิบายเหรอ ทำเรื่องชาติหน้ามีจริงไหมชาติอดีตมีจริงไหมและมีอะไร มาบอก ได้ว่ามีจริงจะเกิดมาชาติหน้าได้จริงหรือไม่เมื่อวานมีไหม วันนี้มีไหม พรุ่งนี้มีไหม เอาทำไมเชื่อ ไม่รู้แต่คิดว่ามีไหม เอาทำไมเชื่อว่ามี เพราะเมื่อวานมันก็ผ่านของวันนู้นวันนั้นวันนี้มาแล้วใช่ไหมมันมีพรุ่งนี้ในชีวิตเราไม่รู้มากี่พรุ่งนี้แล้วถูกต้องป่ะแล้วมันก็เป็นอดีตเมื่อวานนี้ไปไม่รู้กี่วันแล้วเหมือนตอนถูกต้องไหมแสดงว่ามันจะมีแบบนี้ต่อไปไหม ต่อต่อไปในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้ไหม อนาคตข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ไหม ปัจจุบันเป็นไหมแสดงว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน ถ้ามีเมื่อวานมีวันนี้มีอนาคต อดีตชาติมีไหม อนาคตชาติข้างหน้ามีไหม ปัจจุบันชาติมีไหมก็มีอยู่ตอนนี้มันพิจารณาจากเรื่องแค่นี้เลยง่ายๆเอาอาจารย์มันนี้มันเห็นได้ไงแต่อดีตมันเห็นไม่ได้ไงเมื่อวานมันยังทันเห็นไงแต่อดีตชาติเราไม่เคยเห็นจำก็ไม่ได้ วันนี้ได้ผลวันนี้มาได้เกิดจากเมื่อวานไหม เมื่อวานใช่ไหมถ้าไม่มีเมื่อวานมีวันนี้ได้ไหม แล้วมีชาตินี้ได้ต้องมีชาติที่แล้วไหม ถ้าไม่มีชาติที่แล้วมีชาตินี้ได้ไหม ถ้าบอกว่าไม่ได้แล้วหน้าตาต่างกันได้เพราะอะไร อะไรเป็นเหตุของการหน้าตาแตกต่างกันอะไรเป็นเหตุของผิวพรรณแตกต่างกันอะไรเป็นเหตุของการเกิดมาครอบครัวรวยจนต่างกัน ทำไมคนนั้นเกิดมาพิการทำไมคนนี้เกิดมาสมบูรณ์ทำไมคนนี้เกิดมาตาบอดคนนี้ทำไมเกิดมาตาดี อะไรเป็นเหตุก็เพราะอดีตชาติไง กรรมเป็นตัวระบุเผ่าพันธุ์กรรมพันธุ กรรมเนี่ยเป็นตัวระบุเผ่าพันธุ์กรรมเป็นต้นกำเนิดกรรมเป็นที่ตั้งอาศัย จะกระทำกรรมใดไว้เราต้องเป็นผู้รับผล นั่นหมายความว่าตัวเราแตกต่างกันเพราะมีกรรมในอดีตเป็นเหตุปัจจัยในการส่งให้เรามีความแตกต่างกันได้ในปัจจุบัน แล้วเมื่อปัจจุบันขณะเราสร้างเหตุแบบไหนย่อมส่งผลไปในอะไรอนาคตข้างหน้าแต่ชาติข้างหน้าชาติข้างหน้าภพชาติข้างหน้าเช่นเดียวกันเพราะอะไรเพราะปัจจุบันเรากำลังสร้างเหตุอยู่ถ้าเหตุในปัจจุบันยังมีอยู่อนาคตก็ต้องมี ถ้าเหตุในปัจจุบันไม่มีอนาคตย่อมเกิดขึ้นไม่ได้เพราะไม่สร้างเหตุในปัจจุบันอนาคตย่อมมีผลไม่ได้ ไม่ดื่มน้ำจะไปฉี่ได้ไหม ไม่ได้แต่ถ้ายังดื่มน้ำอยู่ยังต้องไปฉี่อยู่ไหมยังต้องไปฉี่อยู่แสดงว่าถ้ายังสร้างเหตุอยู่ผลในอนาคตย่อมมีแน่นอนแต่ถ้าหยุดสร้างเหตุเมื่อไหร่ผลในอนาคตย่อมเกิดขึ้นไม่ได้อีกแล้วเพราะเหตุจึงมีผลดังนั้นอดีตอนาคตย่อมมีเสมอพิจารณาจากความเป็นจริงในชีวิตเราอะมันอนุมานง่ายๆจากความเป็นจริงแค่เลยแสดงว่ามันมีจริงแน่นอนนี่คือคำอธิบาย ศาลพระภูมิ จำเป็นต้องมีประจำบ้านไหม ตั้งไว้เพื่ออะไร ตั้งแล้วไม่ได้บูชาจะเป็นอะไรไหมไม่จำเป็นเลย บ้านอาจารย์เนี่ยเมื่อก่อนมีศาลพระภูมิ พ่อแม่เขาตั้งไว้เพราะเขามีความเชื่อเมื่อก่อนอาจารย์ก็ไหว้แต่ตอนหลังมามาศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามันเริ่มเห็นความเป็นจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้นตามการกระทำคือกรรมของเราเอง อาจารย์จึงเลิกไหว้ศาลพระภูมิคนแรก แล้วก็กลับมาหันมาศึกษาหลักคำสอนและปฏิบัติตามแนวตามแถวหลัก ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้วชีวิตเราเปลี่ยน เราไหว้ศาลพระภูมิมาตลอดชีวิตชีวิตไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยปกปักรักษาคุ้มครองอะไรใครก็ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องติดกล้องวงจรปิดอยู่ดีเพราะเฝ้าบ้านให้ไม่ได้ แล้วก็ไปเสียพิธีกรรมไปไหว้ไปบูชาอะไรต่างๆนานาเกิดความกังวะกังวลสุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเงินเดือนก็เท่าเดิมหนี้สินก็เหมือนเดิมไม่ได้สามารถทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้การป่วยการเจ็บการไข้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ้าวแล้วมีไว้ทำไมสุดท้ายเสียแต่เงินตั้งศาลทีหมดเป็นหมื่นนะไม่ใช่หมดถูกๆนะไหว้ทีหนึ่งปีหนึ่งหมดกี่บาท สุดท้ายแล้วอาจารย์ก็นั่งสอนธรรมะ นั่งปฏิบัติธรรมสอนธรรมจนพ่อแม่เนี่ยฟังทุกวันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนเขาคิดได้ เขาก็เลิกไหว้ศาล จนในที่สุดปัจจุบันขณะอาจารย์ก็เลย อัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ปู่ย่าตายายที่อยู่ในศาลพระภูมิทั้งหลายไปบ้านพักคนชราเรียบร้อยแล้ว ก็อัญเชิญไปเลยเพราะว่าไม่รู้จะให้อยู่ทำไมก็เอาออกเพราะว่าอยู่แล้วทำประโยชน์อะไรให้ไม่ได้แถมเปลืองข้าวเปลืองน้ำอีกโคตรเง่าสักการะกูก็ไม่ใช่ ก็เลยเชิญออกจากบ้านด้วยการเก็บทั้งหมดออกทีนี้ศาลพระภูมิมันสวยอาจารย์ชอบมันเป็นเหมือนวิหารเนาะเป็นเหมือนศาลาเป็นเหมือนโบสถ์เป็นเหมือนวัดอาจารย์ก็เลยว่า ทำยังไงดีวะไม่อยากทุบทุบก็เสียตังค์พ่อแม่อนุญาตหมดแล้วนะ ก็จะทุบไปเสียตังค์เราทำแล้วอ่ะก็เลยมานั่งคิดทำยังไงดีวะก็เลยมีพระพุทธรูปเก่าๆเหลืออยู่ก็เลยเอาไปใส่ไว้ในศาลพระภูมิ พระพุทธรูปแล้วก็ไปจัดให้มันสวยๆก็กลายเป็นสถานที่หนึ่งสถานที่ที่เราจะสามารถระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าได้ก็ไปวางไว้ให้มันสบายตาสบายใจเห็นแล้วระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าตลอดเวลาก็เลยเอาพุทธรูปเข้าไปไว้แล้วจัดให้มันสวยงามก็ยังมีศาลพระภูมิเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ศาลพระภูมิเจ้าที่แบบที่เราเข้าใจแต่เป็นศาลพระพุทธเจ้าไม่ใช่ศาลนี่เรียกว่าวิหารพระพุทธเจ้าอาจารย์ตั้งตัวนั้นว่าวิหารตื่นธรรม ก็วางไว้ให้คนมาดูเป็นตัวแบบว่าเนี่ยเราทำศาลพระภูมิแบบพุทธเราทำแบบนี้เราทำศาลเนี่ยเราไม่ได้เรียกว่าศาลเราเรียกวิหารแล้วทำแบบพุทธศาสนาเราทำแบบนี้เราไม่ได้เป็นสายมูดังนั้นศาลพระภูมิไม่มีผลต่อการชีวิตแล้วไม่ใช่เรื่องในศาสนาพุทธด้วยพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครตั้งศาลพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครไปไหว้ทำพิธีกรรมอะไรแบบนี้เพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีกรรมมนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมกรรมคืออะไรการกระทำทางกายวาจาและใจของตนเองหนีไม่พ้นนะศาลช่วยอะไรเราไม่ได้ถ้าศาลช่วยได้จริงทุกวันนี้หมอปลาควรแก่การตายแล้วนะ ถ้าศาลพระภูมิมันเฮี้ยนจริงหมอปลาควรตายได้แล้วเพราะหมอปลาเนี่ยไปทุบศาลมาไม่รู้กี่ศาลแล้วสารพัดศาล เห็นไหมแต่หมอปลาก็ยังมีชีวิตปกติมีความสุขแล้วช่วยเหลือผู้คนตั้งมากมาย